สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพทก็จะมารีวิวนะคะเป็น Isuzu มิว เซเว่น นะคะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Choice ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ สีขาวนะคะ ขาวมุก มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ โดยรวมคันนี้ค่ะ คือรถสวยมากนะคะ รถของเรานะคะ การันตีคุณภาพค่ะ ไม่มีชนหนักจมน้ำแน่นอนค่ะ ของเรานะคะไม่รับซื้อรถที่ไม่สวยค่ะ คันนี้สวยรอบคันนะคะ ลูกค้า ส่วนกุญแจนะคะเขาจะเป็นกุญแจรีโมทค่ะ แบบนี้นะคะ แต่เป็นใช้แบบไขนะเครื่องแน่นดีนะคะ รถไม่มีปัญหาอะไรค่ะ รถสวยค่ะ อ่า ตัวนี้เป็นแอร์ มาพร้อมกับเครื่องเสียง Kenwood นะคะ ลูกค้า เป็นระบบทัชสกรีนค่ะ ระบบสัมผัสนะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ เป็น power mode ได้ด้วยนะลูกค้า ส่วนเครื่องเสียงนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเสียง Kenwood ค่ะ โดยใช้ระบบสัมผัสนะ ส่วนที่แพทนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะแถวสองค่ะ เบาะแถวสองเนี่ย ก็จะมีทีวีแบบนี้ด้วยนะคะ ลูกค้า เอ๊ ไว้เพลิดเพลินนะคะสำหรับผู้สูงอายุอยากร้องคาราโอเกะนะ หรือว่าเด็กๆอยากดูการ์ตูนนะคะ ก็มีจอใช้งานได้จริง ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า power ปิด เปิด ใช้งานได้จริงนะคะ อ่า ส่วนที่นั่งแถวสามของเขานะ ลูกค้า ก็ กว้างขวางเลยค่ะ นั่งสบายเมื่อกี้แพทลองครึ่งนั่งแล้วนะ กว้างขวางมากนะคะ เดี๋ยวแพทพาไปดูแถวสามกันค่ะ ค่ะ แพทก็จะมาสาธิตวิธีการขึ้นนั่งแถวสามกันนะคะ กดทับแบบนี้แล้วก็เลื่อนได้เลยค่ะ ขึ้นง่ายค่ะ มีบันไดตรงนี้นะ ขึ้นนี้ปุ๊บ เข้ามาค่ะ ลูกค้าเข้ามาดูด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านในจะกว้างขวางค่ะ นั่งสบายนะคะ ถึงแพทจะปรับเบาะมานะ อ๋อ สังเกตได้ว่าพอนั่งแล้วนะคะ ที่ยังเหลืออีกเยอะค่ะ นั่งสบายนะ จะนั่งจะนอนก็ได้ค่ะลูกค้า แล้วก็มีที่วางแก้วนะคะ มีแอร์หลังด้วย ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ แอร์รอบคันค่ะคันนี้ ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ของ มิวเซเว่น CHOIZ นะ เปิดแบบนี้นะคะ มีกล้องหลังด้วย นี่ ข้างหลังก็ยังเหลือที่ว่างนะคะ ที่สำหรับวางของ ข้างหลังนี้มี charger ด้วยนะคะ อุปกรณ์ เครื่องมือถอดล้อแม่แรง มีครบค่ะ อ่า กว้างขวางมากนะคะ ลูกค้า แอร์ราวรอบคันนะคะ คันนี้ ก็ยกได้ เปิดแบบนี้แล้วก็ยกขึ้นไปเลยนะคะ ค่ะ เครื่องยนต์ i-Tech วี จี เอส Turbo นะคะ ของ Isuzu นะคะ คันนี้เป็นขุมพลังเลยค่ะ แล้วก็รถเรานะคะ ไม่มีรถชน รถจมน้ำ รถพลิกคว่ำไม่มีนะคะ ตัวนี้ค่ะ แบตเตอรี่นะคะ ปีใหม่เลยนะคะ เพิ่งเปลี่ยนเมื่อตอนเดือน สิบสอง ปี หกสอง เอง ใช้มาประมาณเดือนกว่าๆนะคะ แบตเตอรี่ให้ใหม่เลยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แพ็กก็ขอฝากนะคะ Isuzu มิว เซเว่น เครื่อง สามพัน Turbo คันนี้ด้วยนะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube Channel นะคะ Regenthomecar ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ